สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ และอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวนะครับขอแนะนำตัวเลยครับอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับสาขาบางขุนนนท์นะครับสอนทุกวันอาทิตย์ช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ
10 โมงจนถึงเที่ยงนะครับ สอนวันอาทิตย์ เริ่มคอร์สใหม่คือวันที่ 7 อาทิตย์ที่ 7 นะครับอาทิตย์แรกของเดือนคือวันที่ 7 กุมภานะครับใครสนใจวันหยุดที่วันหยุดอยากมาศึกษาหาความรู้นะครับอยากพยากรณ์ดวงเป็นอยากดูดวงตัวเองเป็นนะครับ ก็มาเรียนมาศึกษารับประกันเลยว่ายังไงก็ดูได้ดูเป็นนะครับหาไม่ยากนะครับขับรถมาเองก็อยู่ตรงวัดใหม่ยายแป้นนะครับใช้แมป
ค่ะ
Google ก็ถึงนะครับ
ค่ะ
แล้วใครที่ไม่มีรถก็ขึ้นรถไฟฟ้ามาลงสถานีบางขุนนนท์นะครับเดินจากบางขุนนนท์มาตรงแยกบางขุนนนท์ก็สมาคมจะอยู่ทางแยกประมาณ200
ค่ะ ค่ะ
เมตรอยู่ทางขวามือนะครับปากทางวัดใหญ่แป้นซอย 2 เลยหาไม่ยากนะครับก็มาเรียนกันส่วนวัน พฤหัสก็ที่ชมรมโหราโพธิญาณของอาจารย์ต่ายนะครับอาจารย์จะสอนทุกวันพฤหัส อาทิตย์กุมภาพันธ์คอร์สใหม่เช่นกันก็คือวันที่4 กุมภานะครับ4 กุมภาอาจารย์จะสอน3 เดือนนะครับ ทั้ง2ที่สอนเหมือนกันคือ3 เดือนนะครับอาทิตย์ละ วันนะครับอาทิตย์ละวัน3 เดือน 2,000 โดยปกติเดือนละ 1,000 นะครับอันนี้อาจารย์สอนแค่ 2,000 ใน3 เดือนก็ประหยัดเป็น 1,000 บาทนะครับใครที่สะดวกวันอาทิตย์ก็มาเรียนวันอาทิตย์คนที่สะดวกวันปกติก็มาเรียนวันพฤหัสนะครับก็เรียน3 เดือนนะครับแล้วก็จบนะครับจบแล้วก็ไปสามารถที่จะอ่านดวงได้พยากรณ์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นของอาจารย์ต่ายว่าอาจารย์ต่ายจะแนะนำว่าแกสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ส่วนของอาจารย์ต่ายนะคะอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ
ครับ
นะคะสอนอยู่ประจำวันอาทิตย์เหมือนกันนะคะสอนอยู่รอบบ่ายบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงเป็นวิชาที่ว่าด้วย <coughs> ยิปซีถอดรหัสเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกลบคูณหารออกมาเป็นรหัสออกมาซึ่งจะมั่นจะแบบเขาเรียกว่าถูกบล็อกด้วยวันเกิดนะคะโดยที่เราไม่ได้ใช้จิตดิบดังนั้นเวลาการใช้จิตดิบอาจจะเป๋จากเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาอาจจะเป๋ได้แต่ตัวนี้เป๋ยากเพราะว่าเนื่องจากเอาวันเดือนปีเกิดเป็นตัวบล็อก
ครับ ครับ ครับ
ให้มันอยู่กับที่ไม่ให้ไปไหนนะคะซึ่งจะแม่นมากสุดๆเลยนะคะแล้วก็
ครับ
ช่วงนี้นะคะจัดโปรแรงนะคะซื้อ3เดือนจ่าย2เดือนเท่านั้นค่ะนะคะก็สามารถติดต่อแล้วไปเรียนได้นะคะที่วันอาทิตย์ที่
ครับ
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะบางขุนนนท์
ครับ
<coughs> แล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะชมรมโหราโพธิญาณค่ะเพชรเกษม77นะคะช่วงนี้เราก็จัดโปรแรงเช่นเดียวกันค่ะสอนวิชายิปซีถอดรหัสนะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
อันนี้เราจะสอนอยู่ที่ สอนฟรีนะคะ
เพชรเกษม77
ค่ะเพชรเกษม77นะคะสอนฟรีนะคะ
ไม่ทำงาน
<laughs> นะคะสอน3เดือนนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการสอนเป็นการจัดโปรโมชั่นให้นะคะ
ครับ ครับ
คือเป็นเรื่องของการ แจกวิทยาทานเพราะว่าเนื่องในเดือนเกิดนะคะ
ครับ
และก็ ในเรื่องของปีใหม่
ครับ
ก็จัดโบนัสให้กับแฟนคลับของเราเพื่อจะได้มีความรู้อยากถ่ายทอดเพื่อจะได้นำวิชาความรู้จากโหราศาสตร์เนี่ยไปดูดวงหรือไปหาอาชีพเพราะว่าตอนนี้การตกงานเยอะมากนะคะรายได้ก็สูญลงนะคะและยิ่งทุกข์เท่าไหร่คนก็วิ่งเข้าหาหมอดูเท่านั้นค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ครับ จ้ะ
นะคะประมาณนั้นเนาะ
แล้วรู้สึกชมรมเราจะมีอาจารย์
อ่ะแล้วก็ยังมีอีกอันนึงก็คืออาจารย์โอ๊คโหนฝั่งทนก็จะมาสอนโหราศาสตร์ไทยให้ในระดับเบื้องต้นให้นะคะท่านใดสนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะก็คือ3เดือนเรียน3เดือนจ่ายเพียง2เดือนเท่านั้นก็คือ
สอน อ่า ครับ ครับ
2,000 บาทแค่นั้น
สอนเมื่อไหร่ครับ
เริ่มวันที่ 4วันอังคารวันจันทร์
ไม่ วันจันทร์ ที่9 ไม่ใช่
แรกของกุมภาพันธ์
วันที่9วันที่9ใช่วันที่9
ไม่ใช่
ใช่นี่นะปฏิทิน9อ๋อวันที่ 8
วันที่ 8ค่ะ
โทษครับวันที่8วันจันทร์
วันที่8กุมภาค่ะ
เป็นวันจันทร์นะครับ
นะประมาณนั้นท่านใดสนใจก็เข้ามาสมัครเรียนได้เลยค่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
แต่ก่อนอื่นแนะนำว่าจองเรียนกันก่อนเนอะเราจะได้เตรียมเอกสารเตรียมอะไรให้พร้อมกันนะคะประมาณนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งของอาจารย์ต่ายก็คือสอนออนไลน์นะคะ
ครับ อ่าฮะ อ่าครับ
สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดแดนไกลไม่สะดวกกับการเดินทางแต่อยากมีความรู้ก็เข้ามาสมัครเรียนออนไลน์กับอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ
ครับ
ค่าเรียนก็ 3,000 บาทเองค่ะนะคะ
ครับถือว่าถูก
ถูกมากเลย
ครับ
ค่ะนะคะ
อือฮึ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยเนาะประมาณนั้น
ครับ ถือว่าเป็นการประหยัดเวลานะครับก็นัดเวลากันว่าจะสอนเมื่อไหร่อะไรอีกกันอีกทีครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ก็เข้ามาจองก่อนเราจะได้รู้ว่าเราจะลงวันไหนแล้วก็สอนกันยังไงอะไรยังไงมาเตรียมการกันก่อนแล้วก็เปิดคอร์สก่อนซึ่งมันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะแต่ว่าเข้ามาสมัครก่อนดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
นะอาจารย์ต่ายก็ทำตามคำเรียกร้องของแฟนคลับนะคะก็ได้จัดปฏิทิน หวยนะคะปฏิทินหวยนะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ
ฉบับนี้ครับ ครับ
นะเป็นหวยประจำปีนะคะประมาณนี้ค่ะทั้งปี
ทั้งปี 64
64 เลยค่ะซึ่งอาจารย์ต่ายก็จะขอโชว์ผลงานนิดหนึ่งค่ะนะคะในงวดที่แล้ววันที่
ครับ ครับ
17 มกราคมนะคะเลขเด่นของเราก็คือ
การโชว์
95 2 ตัวบนนะคะ
ครับ อ่า
1 1 5 2 ตัวล่างและ 3 ตัวล่างก็คือ
ครับ
935 แต่หวยออก 395 นะคะเป็น 3 ตัวโต๊ดนั่นเอง
ครับ จ้ะ
นะคะก็ขอแสดงความดีใจกับแฟนคลับของเราทุกๆท่านเลยโดยเฉพาะหวย VP นะคะ
ไม่ต้องแปะลิงก์เลยนี่โชว์ให้เห็น <laughs> ครับเพราะเราไม่ได้ตัดต่อ
แปะให้เห็นโชว์ให้เห็นเลยเนาะ แปะ เราไม่ตัดต่อเราเล่นสดๆเลย
สดๆเลยนะครับไม่นั้น
นะคะเพราะฝีมือการตัดต่อยังใช้ไม่ได้
ครับไม่มีเวลามากกว่าไม่มีเวลาในการตัดต่อ
ค่ะ ไม่มีเวลาตัดต่อเอางี้ละกันง่ายๆนะก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ท่านใดสนใจก็ขอเข้ามาเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าVIP ของเรางวดนี้ถูกถึง2ตัวบนและ2ตัวล่างค่ะ
ก็ดีใจด้วยนะครับ
ก็ดีใจด้วยและที่สำคัญมีแฟนคลับเราบางคนรวมถึงคน แฟนคลับของเราที่อาจารย์พูดว่าเลข3
สวย
สวยดังเทพบุตรนะคะ
เทพบุตร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นานๆจะมาทีไม่มาบ่อย
มางวดที่แล้วเลขนางสาวไทยไง
ถูกอันนี้เลยมีเทพบุตรเทพบุตรก็เข้าแต่มันไปอยู่ในหลักร้อยจริงๆจริงๆถ้าไปสังเกตรางวัลที่หนึ่งนะถ้ายืนตำแหน่งถูกก็เข้านะ
นะคะ ใช่นะคะก็เลขเทพบุตรนะคะอาจารย์บอกว่าเลข3เด่นอย่าง สวยอย่างเทพบุตร ไปที่ล็อก3แล้วลากลงมาค่ะ
ใครที่มีเกี่ยวกับล็อก
ใครมีสูตรหนึ่งเนี่ยสามารถเปิดดูตามว่าอาจารย์ต่ายพูดจริงหรือเปล่านะคะ
สูตร นะครับ
เลขของมันก็คือ359 นี่แบบนี้เลยนะคะก็
ครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็มีสูตรให้ใช่ไหม
มีค่ะเล่มนี้เราจะแถมสูตร1ให้ด้วยนะคะ
ครับ
แต่สูตร2เราไม่ได้ให้เราให้เฉพาะ VP ที่บูชาหิน
3 เส้น
3เส้นค่ะนะประมาณนี้เนาะ
แต่3 เส้นช่วงนี้ก็ลดราคา
ลดราคา 50% เลยค่ะขอบคุณค่ะที่ช่วยกันทำมาหากิน
50% คิดว่าจะเป็นแผ่นพระราหูอย่างเดียว โอเค
นะคะก็ประมาณนี้เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนื้อเมื่องวดที่แล้วค่ะ
ครับ
นะคะของเลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินโหรเลขเด็ดตาทิพย์ใครสนใจขอเชิญนะคะ <laughs> ยังต่อเนื่องอยู่นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ3เด่นอย่างเทพบุตรนะคะ
ครับ
นะก็คือ3 6 กับ 9 ตัวเดียวกันตามข้อตกลงนะคะ3 9 5นะคะแล้วเลขล่าง1 5 2ตัวล่างไอ้2ตัวบน9 5นะคะและ <laughs> 3ตัวล่างนะคะเข้าถึง4ชุดเลยนะคะงวดนี้นะคะก็ได้แก่เลข6
ครับ
5 6 5 3นะคะอีกชุดหนึ่ง3 6 7นะคะอีกชุดหนึ่ง5 8 5อีกชุดหนึ่ง5 6 6 4ชุดเลยค่ะเท่ากับว่างวดนี้ของอาจารย์ต่ายเข้าถึง3ตัวบน2ตัวบน3ตัวล่าง4ชุดและ1 5 2ตัวล่างนะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแต่เข้าแผ่นเดียวพร้อมไม่ค่ะเพราะมันไม่ใช่อาจารย์ต่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ
นะคะเราก็มาดูในส่วนของ ทักษาพารวยนะคะซึ่งงวดนี้นะคะเข้าที่วันอาทิตย์ค่ะก็คือ15 นะคะและวันพฤหัสเข้า51ด้วยนะคะ
ครับ ครับแล้วก็
และ 95ด้วยค่ะ
ครับก็ดีใจมาก
นะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคนที่ฟังคลิปว่าเอ๊ะจะเล่นเลขอะไรดีอะไรงามเนาะประมาณนี้นะคะ
ๆครับ ถูกลอตเตอรี่กันเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ติดตามผลงานของอาจารย์โอ๊คโหงฝั่งทนนะคะซึ่งงวดนี้อาจารย์โอ๊คให้เลขอันนี้นะคะภูมิปาโรเรอร์นะคะให้เลข95เธอไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ อันนี้ก่อนครับ อืมอ่า
นะคะภูมิปาโรเลอร์95นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงค่ะมหัทโนฤกษ์นะคะฤกษ์ของคนรวยก็เลข51ค่ะ
ครับ
นะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วยละกันนะคะงวดนี้ของอาจารย์โอ๊คออกอะไรไปติดตามคลิปได้เข้าทุกงวดเลย
ครับ เข้าทุกงวดเลยนะตั้งแต่แกมาอยู่กับทีมงานใช่
5งวดแล้ว 5-6 งวดแล้วค่ะ 5-6งวดติดๆเลย
ใช่เข้าทุกงวดเลย ใช่
เนาะก็ลองดูนะคะเพราะของเรามันทุกคลิปทุกคลิปอย่างแน่นอนค่ะ
อ่า ครับ ก็มีทักษะ
ค่ะทักษะเลขเด็ด
เลขเด็ด อ่า
อะไรอะ ราศี
ราศีนะครับก็
แล้วก็อุ๊ยอันนี้สำคัญเลย
อะไร
ดาวนำโชค
อ๋อดาวนำโชคโอเคครับ
นะคะ ของอาจารย์เชน
อาจารย์เชน
งวดที่แล้วไม่ได้ออกแต่แกก็เข้านะไม่ใช่แกไม่เข้าแกเข้าทุกงวดเหมือนกันแต่ว่าเผอิญว่างวดที่แล้วแกไม่สบายเลยไม่ได้มาออกรายการ
ครับ ครับ อ่า ครับตอนนี้ดีขึ้นก็มาออกรายการแต่บอกเสียศูนย์หน่อย
ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังเบอร์อยู่ เสียศูนย์หน่อยกินยาแล้วหัวมึน
เอา ครับ
ค่ะโอเค
ก็ดีนะยังเดินนะเดินมาได้
อ้าว จะให้นั่งวีลแชร์หรือคะ
ไม่เสียศูนย์ต้องไปตั้งศูนย์ไง
นะคะประมาณนี้
แกไม่อยู่เลยเลย
เลยมีการ
เลยเย็บยับหน่อย
เย็บกันหน่อย
แกฟังคลิปแกคงหัวเราะแหละนะ
นะคะและ เลขดับบนนะคะของงวดที่แล้วก็เอาอยู่นะคะไม่เข้าค่ะ
ครับ
นะคะไม่มีเลขเข้านะคะกับ95เห็นไหมคะก็ถือว่าเอาอยู่ค่ะและงวดนี้จะเข้าไหมเนาะจะเข้าไหมเนาะอ่ะเราก็มาดูกันค่ะ
ไม่รู้
นะคะ
เลขเด็ดของงวดนี้นะครับ
ก็คือ
เลขดับ
เลขดับ
ไม่ใช่เลขเด็ด
เลขดับนะคะเลขดับบนนะคะเลขดับบนเลขดับบนบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเลขดับบนคืออะไร
เลขที่ไม่ออก
นะคะ เลขที่ไม่มาไงคะนะคะเลขที่ไม่มาก็คือ
อ่า
2 1 1 2 1 0 0 1 9 9 5 9 8 9 0 0 8 4 4 8 1 1 3 3 9 1 แล้วก็70ค่ะ
ครับ ครับ
แคปหน้าจอกันเนาะ
อ่า
โอเคค่ะ1 2 3 capture
โอเคครับ
นะคะบางท่านบอกว่าเอ้า ก็ฉันอยากเล่น11อ่ะ พูดสมมุตินะคะอยากเล่น11อ่ะก็เล่นค่ะเราไม่ได้บังคับเพียงแต่ว่าให้เราเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะอย่างน้อยเป็นเพื่อเป็นการลดต้นทุนสมมุติว่า11อาจารย์บอกไม่น่ามานะคุณอยากจะเล่น11คุณก็เล่นน้อยหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะเพราะว่าเผื่อพลาดแต่ที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยพลาดนะพลาดน้อยเหลือเกินนะคะ
ครับ
ก็ลองดูเป็นสถิติเอานะคะจ้ะ
อ่า ครับ
ต่อไปค่ะนะคะก็บางท่านก็งงนะคะว่าวิธีการเข้า ใช้สูตร3ตัว
ทำยังไงครับ
ใช้ยังไงสูตร 1ก็หลายท่านถามมาอีกนะคะว่าจะใช้ยังไงก็คงจะต้องแนะนำอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ สำหรับคนใหม่ด้วย
สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ
ที่ยังไม่เคย
ค่ะก็ถ้าท่านบูชาหินของอาจารย์1เส้นนะคะอาจจะเป็นไหมเศรษฐีปีเสียเปลี่ยนสีหยกเขียวหรืออะไรก็ตาม1เส้นก็จะได้สูตร1ของอาจารย์ต่ายและได้ VIP อาจารย์ต่ายเน้นๆไปอีก3งวดนะคะซึ่งงวดนี้อาจารย์บอกแล้วค่ะว่า3สวยยัง
เทพบุตร
เทพบุตร <laughs> ทำงานไหนทำงาน
เทพบุตรครับ
3สวยอย่างเทพบุตรลากลงมาค่ะ359แบบนี้ค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นประมาณนี้เลยไม่แต่ว่าสูตรหนึ่งมีข้อแม้อย่างเดียวค่ะไม่เบิ้ลไม่หามเอาอยู่นะคะแต่ถ้าเบิ้ลหามล่ะต้องไปที่สูตร2เลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะถามว่าสูตร2จะทำยังไงถึงจะได้สูตร2นะคะง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่บูชาหินของอาจารย์ต่ายนะคะ3เส้น ยกตัวอย่างเช่นไหมเศรษฐีนะคะซึ่งมีหลายท่านเลยที่เอาไปสวดมนต์นะคะแล้วเลขขึ้นนะคะ1เส้นก็จะได้
ครับ
VP อาจารย์ต่าย3งวดแต่1เส้นเนี่ยอาจารย์ต่ายจะให้แค่สูตร1นะคะ แต่ถ้า3เส้นอาจจะเป็นหยกเขียวปีเสียเปลี่ยนสีนะคะหรือหินถูกหวย
ครับ
หยกน้ำผึ้ง นะคะหรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ ดวงตาสวรรค์หรือจะเป็นตะกรุดยกฐานะ ตะกรุดเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะตะกรุดยกฐานะนะคะก็หรืออาจจะเป็นสร้อยคอหยกขาวนี่แบบนี้นะคะหรือจะเป็นลูกประคำ108นะคะซึ่งข้างล่างก็จะห้อยน้ำเต้าดูดซับแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
หรือ อย่างเงี้ยค่ะ3เส้นก็จะเข้า VIP ของอาจารย์ต่ายช่วงนี้10งวดและได้ ส่วนลดอีก 50% จากราคาป้ายที่ส่งไป
อือฮึ
นะคะท่านใดสนใจก็ขอเชิญและเมื่อเข้า
ครับ
VIP สูตร2เข้า VIP 3เส้นเนี่ยจะได้สูตร2ของอาจารย์ต่ายก็คือ ไม่หวั่นแม้วันมามากหมายความว่าไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามเอาอยู่นะคะแบบนี้เลยค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลข
ครับ ศูนย์
090-928-2626 และ ID Line 635915 ค่ะสามารถติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการบูชาหินนะคะหรือจะเป็นเรื่องของการดูดวงรวมถึงเรื่องของปฏิทิน
ครับ
หวย ประจำปี 64 นะคะสามารถติดต่อได้และช่วงนี้โปรโมชั่นของเรายังแถม
ครับ
ปีเสี้ย ตัวนี้ให้นะคะอีก1เส้นค่ะ
ครับ
นะคะมูลค่า 1,650 บาทนะคะกับ
หนังสือ
หนังสือปฏิทินนี้นะคะราคา 2,900รวมคู่กันเนี่ยเท่ากับว่าคุณได้ส่วนลดไป
คู่กัน
1,650 บาทเหลือราคาปฏิทินตรงนี้อยู่ที่ 1,300 บาทเองค่ะ
ครับ
ถูกมากเลยนะคะสนใจติดต่อที่อาจารย์ต่ายเลยค่ะแต่ถ้า
อือฮึ
<coughs> ท่านอยากจะบูชา ยันพระราหูของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะได้เสริมดวงชะตาให้แข็งแรงมากขึ้นให้ถูกหวยบ่อยๆทำไงดีเนาะ
ครับ ครับ ก็บูชาแผ่นพระราหูพอดีจังหวะของอาจารย์ไม่ได้ติดมานะครับก็ สำหรับแฟนคลับเก่าๆคงจะรู้นะครับถ้าของใหม่ก็ไม่เป็นไรครับคนที่ดูชมใหม่ก็
ค่ะ
บูชาอยู่ที่199 บาทนะครับขอโชคขอลาภนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีเมตตามีบารมี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อาจารย์ให้บูชาอยู่ที่199 บาทนะครับรวมค่าส่ง
ค่ะ
EMS แล้วนะครับติดต่ออาจารย์เบอร์นี้ได้เลยครับ
ค่ะ
088-585-2426 นะครับ ID Line คือ W9764 นะครับหรือบันทึกเบอร์นี้ไว้ Line ก็จะขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูชาแผ่นดวงพระราหูนะครับการเรียนนะครับเรียนเกี่ยวกับเลข7ตัวนะครับสอบถามได้นะครับหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คดวงชะตานะครับช่วงนี้ก็เป็นของปีใหม่แล้วนะครับอยากเช็คดวงหรือว่าใกล้วันเกิดหลังวันเกิดยังไงคิดว่าอยากจะรู้ดวงตัวเองก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้มาสอบถามอาจารย์ได้เพราะว่า
ค่ะ
บางครั้งหลายๆครั้งเนี่ย บาง คนทำงานอย่างเดียวเนี่ย ยังไงมันไม่ก้าวหน้าหรือว่ามันจะได้อยู่กับที่แต่เมื่อเราได้เช็คดวงเนี่ยมันเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราได้รู้ว่าเราควรจะเดินไปทางไหน
ค่ะ
นะครับบางคนอาชีพเดียวก็ไม่เหมาะ
ค่ะ
นะครับทำสองอย่างในเวลาเดียวกันก็ดีแล้วอาจารย์ก็จะมีแนะนำว่าทำอาชีพไหนถึงจะดีและอยู่ที่เราชอบด้วยนะครับแล้วสิ่งนั้นจะเป็นแนะแนวทางให้ว่าคุณจะเดินไปทางไหนต่อถ้าคุณสนใจก็ติดต่ออาจารย์มาแล้วกันนะครับโอเคครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะแต่ว่ายันพระราหูของอาจารย์เตี๋ยวไม่ธรรมดาจริงนะคะ
ครับ
จากแฟนข่าวแฟน <coughs> แฟนคลับที่ แจ้งความคืบหน้าของการได้หลังจากบูชาไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็แจ้งบอกว่า ถูกติดต่อต่อเนื่องกันมาถึง8งวดเต็มนะคะบางท่านบอกว่าจากไม่เคยถูกมาเป็นปีๆหลังจากบูชาไปแล้วก็รวยทุกงวดเลย
ครับ ครับ
นะคะก็ต้องแสดงความดีใจด้วย
ก็ ให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสิน
จ้ะ
นะครับ
นะคะไม่เขาบอกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นลองมาบูชาเองเราจะรู้ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้โฆษณา ครับ แต่คนที่ถูกก็มีแนะนำต่อ
ค่ะใช่
นะครับให้เพื่อนอย่างเช่นที่ชลบุรีเหมือนกันแล้วก็แนะนำต่อให้เพื่อนว่า
อ่าค่ะ
อย่างนี้สิอย่างนี้เพื่อนก็มีการ
ค่ะ
มาติดต่ออาจารย์มาก็บูชาไป
ค่ะ
นะครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อคิดว่าสิ่งนี้เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งสำหรับให้เรามีโชคมีลาภก็ลองดูนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้บังคับซื้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอยู่ที่
ค่ะ ไปบังคับขาย
วาสนาของเรา อ๋อไม่ได้บังคับขายด้วยเพราะราคา199 บาทไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่าแผ่นพระราหูนี้ถูกปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทุกวันอาจารย์ก็จะสวดมนต์
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอยู่ในแผ่นพระราหูนี้เหมือนกันอาจารย์สวดมนต์ทุกวันนะครับแล้วก็บูชาเหมือนกับที่อาจารย์ให้สวดอาจารย์ก็จะสวดอย่างนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขอโชคขอท่านอาจารย์ก็ขอของอาจารย์ด้วยแล้วก็
ต้องค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อธิษฐานว่าขอคนที่บูชาจากเราก็ให้มีโชคมีลาภ
ค่ะ
ด้วยนะครับอาจารย์จะอธิษฐานอย่างนี้ตลอดนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจเพราะราคาถือว่า
ค่ะ ไม่แพงค่ะจับต้องได้
จับต้องได้นะครับ จับต้องได้นะครับ
คว้างเปี้ยงทิ้งก็ได้เอาไม่ได้
ไม่ควรจะเฟี้ยงครับ เดี๋ยวหัวแตกคนเฟี้ยงนี่หัวแตกแน่เลย
อะไรเล่น
เล่นของสูงของเทพ
ค่ะ
นะครับเขาล้อเล่นนะครับอาจารย์ต่ายล้อเล่น
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะพอสมควรแล้ว
พอสมควรนะครับ
นะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะขอส่วนใหญ่ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของกดไลค์
กดไลค์นะครับ
กดแชร์
กดแชร์ครับ
และกดติดตามที่มีระฆังสองกิ่งกิ้งกิ้งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานของเราทุกครั้งเวลามีอะไรใหม่ๆเข้ามาจะได้แจ้งเตือนว่ามาแล้วนะจ๊ะอาจารย์ไต่มาแล้วนะจ๊ะประมาณนี้ค่ะนะคะเพราะยังมีหลายท่านยังติดต่อเข้ามาอยู่เลยว่าหาไม่เจอแต่หลักๆของมันก็คือกดไม่เป็นมากกว่า
นี่ อ่าฮะ ครับ จ้ะ ครับ อ่า ครับ ไม่ได้กดกระดิ่ง
กดไม่เป็นค่ะ
กดไม่เป็น
กดตรงไหนหรือ Subscribe นี่แหละค่ะกดคำว่า Subscribe เพราะว่าบางครั้งมันไม่ขึ้นคำว่าติดตามกดขึ้นคำว่า
ครับ
Subscribe ใต้คลิปของที่เราดูอะค่ะนะคะประมาณนั้น
ครับ จ้ะ ครับ มันจะมีเขียนว่าติดตาม
ไม่บางอันเป็น Subscribe ภาษาจีนภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษ แล้วแต่ผู้ใช้
ใช่ถูกต้อง
นะครับ ครับ
นะคะก็กดแล้วกดระฆังที่มี2ขีดพอกด Subscribe ปุ๊บมันจะขึ้นระฆัง
เป็นรูประฆังสามแบบ
เรากดคำว่าทั้งหมดหรือที่มี2ขีดนั่นเอง
เอาบนสุดนะฮะกดบนสุด
ค่ะอันบนสุดเลยนะ
ปึ้งเลย ทั้งหมดเลยอันนั้น
ประมาณนั้นแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้พวกเราจะเป็นกำลังใจอย่างมากมายนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรมากอยากได้โล่แพลทินัม
ครับ ครับ
ได้มาแล้วครึ่งทางนะคะยังขาดอีกครึ่งทางค่ะก็ขอแรงใจกันละกันเนาะนะคะ
จ้ะ ครับ ครึ่งทาง ครับ
ค่ะ
รบกวนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสุดท้ายก็ขอให้มีแต่ความ
ไม่มีอะไรแล้วก็ เอ๊ะเราบอกบุญยัง
อย่าง
ขอบอกบุญอีกนิดนึงค่ะก็ที่วัดเขากวดนะคะก็กำลังจะสร้างหลวงปู่ทวดหน้าตัก59นิ้วนะคะท่านใดจะร่วมหล่อเอาทองเหลืองเข้าไปหล่อนะคะก้อนใหญ่นะคะก้อนใหญ่จริงๆไม่ได้ก้อนเล็กๆก้อนประมาณนี้ค่ะที่อาจารย์เห็นนะ
ครับ ครับ ครับ
ก้อนประมาณแค่นี้ค่ะ
ประมาณกิโลหนึ่ง
ประมาณกิโลได้
2กิโล กิโล
โลหนึ่ง
ใหญ่ๆเป็นแท่งใหญ่
ใหญ่อะค่ะ5 โลอ๋อก้อนใหญ่นี่5โลค่ะโอ้
5 โล ครับ
confirm ก้อนใหญ่5โลในราคา
ครับ
1,000 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นก้อนกลางก็คือ 500 บาท
ก้อนกลาง ปกติจะมี 3ไซส์
ใช่ 500บาท
แล้วก็อันเล็ก200
แล้วก็ก้อนเล็กก็คือ200บาทนะคะ
ครับ หรือถ้าใคร
นะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อให้เรียบร้อยจะไปนั่งเขียนให้มันทั้งวันเลยค่ะ
ครับก็แบ่งกันเขียนครับ
เพราะคิวยาวแล้วแต่ช่วงนี้เรารวบรวมไปทีเดียวเพราะเนื่องจากโควิดเราไม่อยากไปแล้วก็ วัดเขากวดอยู่ราชบุรีนะคะเราก็ต้อง
ครับ
save ตัวเองนิดนึงเนาะรวบรวมให้ได้ก้อน ได้เยอะหน่อยแล้วก็ไปเขียนทีเดียว
ครับ
นะคะแล้วก็บางท่านบอกว่าอยากได้อันนี้เลยค่ะ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนะคะ
ไว้บูชา
ไว้บูชาเป็นเนื้อว่าน108 และผงมวลสารที่เอามาปลุกเสกตรงนี้นะคะเอามาทำพิมพ์เนี่ยคือจะมีมวลสารของพระพุทธจารย์โตสมัยที่ท่านทำเขาเรียกผงปัทมังอะค่ะเป็นมวลสารแล้วก็
ครับ ครับ
ไปขอจากทางวัดระฆังมาทำมวลสารนะคะซึ่งมีจำนวนจำกัดนะคะไม่ได้มีมากนะคะแล้วก็มี3แบบก็คือแบบที่มีด้านหลังเป็น
ครับ
ตะกรุดงาช้างซึ่งอันนี้ราคา
งาช้าง
1,000 บาทค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วก็
ปัจจัยทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดไม่มีเข้าพกเข้าห่อไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจนะคะ
แล้วก็ตะไบทอง
แล้วก็มีแบบผงงาช้างที่ด้านหลังเป็นผงงาช้างนะคะอันนี้ก็จะ 500 บาท
อันนี้ 500 บูชา 500 บาท
นะคะ 500 บาทแล้วก็ถ้าเป็นผงตะไบทองอันนี้
ครับ ตะไบทอง ทรงหลวงปู่ทวดหมดเลย 200
1ค่ะ 100 บาท
อ๋อ 100 บาทโอเคครับ
ทำเราสับสน100 บาทนะคะประมาณนี้
100 บาท ครับขอประทานโทษครับ
<laughs> นะคะ
อันนี้ของวัดนะครับ
ของวัดไม่ใช่ของอาจารย์ต่าย
อาจารย์ต่าย ช่วยทางวัด
เพียงแต่ช่วยทางวัดหารายได้เพราะตอนนี้วัดปิด
ครับ
<laughs> รายได้ไม่เกิดนะคะประมาณนั้นก็จะร่วมกันสร้างแล้วก็
นะครับ
ตอนเนี้ย ที่แน่ๆก็คือวันที่เท่าไหร่นะที่เขาจะให้อาจารย์เตี๋ยวไปบวงสรวงทำพิธีบวงสรวงพญานาคค่ะปู่ศรีสุโธนะคะองค์ใหญ่มากโอ้โหแบบเด่นเป็นประกายแบบอย่างโดดเด่นมากๆเลย
ครับ
เนาะก็เดี๋ยวไปติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งทาง YouTube ให้อีกทีหนึ่งหรือทาง Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็จะถ่ายพิธีกรรมให้ดูว่าอาจารย์เตี๋ยวโอ้โหหล่อขนาดไหนขนาดตอนที่ไปแต่งชุดเทวดาไปทำการบวงสรวงอ๋อมีอยู่วันหนึ่งที่เราไปทำ
ครับ ผมลูกเทวดา
<laughs> ไปเป่าอะค่ะ
ทำงานให้เทวดา
ฟ้ามืดตึ๊บมาเลยอะฝนตกอาจารย์เตี๋ยวไปเป่าแต่เป่าสังไม่เป่าแต่ผู้ผิดเนี่ยเป่าสังแตนตอนแรกแตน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 ฟ้าเปิดเลยอะโอ้ Amazing Thailand แน่ๆเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อแต่งตันนั่นไม่ใช่นะครับ
<laughs> นะก็ประมาณนั้นนะคะก็เป็น
ครับ อ่า
Amazing สำหรับวันนั้นจริงๆ
ไม่ช่วงนั้นฝนมันตก
ฟ้ามืดครึ้มเลยแต่พออาจารย์
มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแล้วฝนมันตก
แล้วอาจารย์เตี๋ยวเป่า
ปลายฝน
อ่า
สัง
ครับ
แป๊บเดียวฟ้าเปิดเลยอ่ะ
ก็คือจุดธูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
ค่ะ
บอกให้ฟ้าเปิดไม่อยากให้พวกเราเปียกนะ
บอกว่า
เปียก
ไม่
คนที่มาก็เปียกด้วย
ไปแล้ว10 นาที
อาจารย์เตี๋ยวบอกว่าฟ้าเปิดทีเดี๋ยวอาจารย์ไต่เปียกเปิดฟ้า <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
วันหลังอย่าให้เปียกคนเดียวเลย <laughs> คนอื่นไม่เปียก
อย่างนั้นเลยโอ้ยตายตายตายโอเค
ไม่ต้องมาขอปู่เลยนะ
ปูจาเปิดฟ้าหน่อยหนูเปียก เนาะ
ครับ
โอเคค่ะก็คุยเล่นสนุกสนานตามเฮฮาพวกเราสไตล์สบายๆนะคะแล้วอย่าลืมนะคะพบกับพวกเราทุกครั้งนะคะ
ครับ ครับ
แล้วอย่าลืมที่สำคัญกดไลค์
พูดไปแล้วนะ
อีกทีก็ได้กด
แชร์
<laughs> และกดระฆังที่มีระฆัง2ขีดและพบกับพวกเราใหม่อีกครั้งนะคะกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะครับขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับเฮงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ รวยๆค่ะ
สำหรับงวดใหม่นี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ก็หาซื้อลอตเตอรี่
วันที่1 กุมภาขอให้รวยๆเฮงๆ ค่ะ
ช่วยรัฐบาลช่วยคนขายนะครับ
ค่ะ ค่ะรวยให้เข็ดค่ะ
ครับไม่รวยไม่เลิก
ค่ะจัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ